เออรถฉากอยู่
เออโหลดฉาก
อ้าวกูเข้าไม่ได้
ไอ้พวกมึง
กูก็เข้าไม่ได้
ไอ้พวกมึงไม่รอก่อนรอก่อน
เอาเนี่ยมาแล้ว
ไอ้เชี่ยพวกมึง
กินไม่ไปเลยกินไม่ไปเลย
โหลดก่อนโหลดรอโหลดรอโหลดอย่า
เมื่อกี้พวกกูไปไกลตั้งแต่ไกลทางยังไม่โหลดเลย
ไอ้ตัง ข้างหน้านั่นมันอะไรอ่ะ
ไปฮานาโกะเปล่า
ได้กินไม่ไปเลยเว้ยกินไม่โหลดเลย
อาจจะไม่โหลดมาเลยเว้ย
รอยเท้าเปิดแต่ข้างหน้านั่นมันอะไรนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมกูไม่ไปวะ
ไอ้ทามึงยืนชิดเลยเว้ยมึงยืนชิดไอ้ตรงดำๆเลยเว้ย
สุดๆแล้ว
กลับเลยปะวะ
ที่เรากลับไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ทามันใช้กุญแจยังอ่ะ เดินชิดกำแพงอ่ะให้มันดำๆก่อนอ่ะยืน
ชิดเลยอะดำปีแล้วเนี่ย
ชิด แล้วก็นิ่งๆอ่ะ
แต่จะต้องไปสองคนนะแก
เราจะทิ้งมันจริงเหรอ
เออหรือว่าอันนั้นวะมันจำกัดสองคนไงแล้วเพื่อเข้าไม่ได้คนหนึ่งไง
แต่ว่ามัน3 player max นะ
ไม่มันอาจจะเป็นกฎของเกมไง
เราเดินไปก่อนไหม
เดี๋ยวไปก่อนก็ได้ไม่กูว่าเดินยิ่ง jump scare แน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
เออว่ะเหี้ย
วิ่งแล้ว
แล้วไม่จะวิ่งทำไมตัง เฮ้ย
วิ่งเดียวเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ ตังอย่าวิ่งไอ้สัสค่อยๆคน พอผีโผล่มาจริงๆอุ้ยเหี้ยมันเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆอะตัง
ว่าถ้าเข้าใกล้มันมี jump scare เลยว่ะไก
ไอ้ทามพยายามหาทางเข้ามาก่อนนะ
นี่ไงก็โหลดแล้วก็โหลดแล้วก็โหลดแล้ว
เอาเชี่ยกลับไปหามาก่อน
กลับหายทับกลับหายทับ
มายังมึงรออยู่
เฮ้ยลอยหน้าประตู
ชิคโคตรมืดอ่ะ มืดจริงมืดจริงมืดจริง
ไอ้เชี่ยไม่ใช่โอ้ยเชี่ยโคตรมืดเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับกูมาแล้ว
จะ ทำละ
ทำไม่หัน
ถามฟ้ามันก็อยู่นี่มันก็อยู่นี่
เออ
ดี
ละ
ก็ก้มหัว
มึงไปข้างหน้าแหละ
ก้มหัวอยู่
ไป
อย่าวิ่งนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผีมาจริงๆเราค่อย
ไอ้เฮียวิ่งเลยนะ
คือกูดูคลิปพี่คชาไม่จบแล้วกูไม่เล่นเลยอะ
ไม่เคยดูไอ้เฮีย
โอ้ยกูก็ไม่เคยดู
อะไรอ่ะ
เหมือนว่าจะเป็นรูปปั้นแฮะเฮ้ยมันไม่โยกหัวมันไม่โยกหัวไอ้ไง
ฮะ
ไม่โยกหัว
มันเต้น dubstep เหรอ
โยกหัวพี่
จึกจึกจัดเจ มันเป็นแค่ดวงวิญญาณเฉยอ๋อมันโยกหัว เฮ้ย
ไอ้เฮีย
ปล่อยให้เขาร้องไห้เสร็จก่อนไหม
สวัสดีครับรุ่นพี่ เราเพื่อนกันนะ
เรา ลองไปใกล้ๆก่อนไหม
ไอ้เฮียเสียง
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมา
วิ่งแล้ว ไปด้วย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 
เสียงมา
วิ่งวิ่งวิ่งประตู
ไปด้วย
ไปตรงประตูวิ่งไปตรงประตูวิ่งไปตรงประตู
แดงเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งเร็วกูวิ่ง
ไอ้เหี้ย
วิ่ง
เฮ้ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว วิ่งไปแล้ว
กูปิดประตูด้วยกูปิดประตูด้วย
วิ่งไปแล้ว
วิ่งวิ่งพอแล้วพอแล้วเลิกวิ่งแล้ว
เอาพวกมึงไปไหนพอก่อน
เออพวกมึงเลิกวิ่งแล้ว
ที่นี่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
เมื่อกี้มึงได้ยินเสียงว่ามันบิ้วอ่ะ
เออเมื่อกี้มันหายไปกูวิ่งเลยไอ้เหี้ย กูว่ามันเขาอาจจะ jump scare มาสองรอบไงคนที่เดินหน้า
อ๋อเหรอ
ไม่รู้
แต่ไม่อกี้กูเดินหน้าสุดเลยนะไม่มีอะไร
เมื่อกี้หัวกูใจก็เต้นรัวมาก
เมื่อกี้ไม่หายไปกูวิ่งเลยไอ้เหี้ยประตูกลายเป็นสีแดงวิ่งเลยวิ่งเข้าใส่อะ
เหี้ยขนกูลุกหมดแล้วอ่ะ <laughs> เอาไงดี ข้างล่างเหมือนจะมีอะไรสักอย่างนะ เอาไงดีวะ โอ้โหสะพาน โอ้โหสะพาน
เคลียร์สะพานอย่างนี้สะพานอย่างนี้วิ่ง
อย่าเข้าอาจจะต้องเข้าไปในร้านนะ
ไปร้านชูโฮคุเปล่าวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยพวกมึงไอ้เหี้ยนี่โคตรเหี้ยเลย jump scare มาแล้วรอบเนี้ยคือกูดูถึงตอนนี้มั้ง
มาแน่ๆใช่ไหมอันนี้คือมาแน่ๆใช่ไหม
ใช่อันนี้คือมาแน่ๆโอ้โหใครก็ได้ครับแคปหน้าจอ
แล้วก็หลับตาเลยเฮีย
มีกุญแจอยู่ทางฝั่งซ้ายเหรอเดี๋ยวกูแคปหน้าจอก่อนนะ ไอ้ตังแคปหน้าจอ
น่าจะไม่ได้เสลอวะ
ไอ้ตังแคปหน้าจอแล้วก็ นำทางให้พวกกูได้ไหมมันเป็นเขาวงกตอะ ไอ้พวกมึงอย่าปิดประตูนะ
ผมน่าสุดละ
กูจะใช้เทสในการดู
เชี่ยมันเป็นเขาวงกตอะเดี๋ยวเรา
ตามเซนกูมาตามเซนกูมาไกด์ตามเซนกูมา
มาเอาจริงดิ
เอาจริงเลย
เซนเขาวงกตด้วย
เฮ้ยอย่าทิ้งกูไว้หลังสุดสิ
ถ้า เกิดเราหาทางกลับไม่ได้อะ
เอาไปตังไปตามตังไว้ตามตังไง
เนี่ยกำลังจะกลับไปกับอันนี้
คือ ยังไงก็มีผีแน่ๆรอบเนี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แกกูแกกูแกกู กูตายกูตายอ่ะ
เสียเขาวงกต
ตายแล้วอ่ะ
เสียเขาวงกตไม่ละมือไอ้เหี้ย
ตายแล้วเนี่ย
มันจะสแกนป่ะ
เอา ไม่มีเสียงด้วย
ไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ
วิ่งฝ่าเลยไหม
ไม่มีเสียงด้วย
วิ่งฝ่าเลยเอาไหม
แต่เราต้องไปเอากุญแจก่อนเว้ย
ทำไงดีวะ
มันไม่น่ากลัวเว้ยถ้ามึงปิดเสียงอ่ะ กูเปิดเสียงไง
กูว่าเปิดเสียงไอ้สัตว์เดี๋ยวจำทางก่อนคือเราต้องไปเอากุญแจก่อน ไปซ้าย ไปซ้ายไปซ้ายแล้วก็ลงแล้วกลับมาโอเค
ปิดเสียงแม่ง
ขออยู่ตรงกลางได้ไหม
ไม่น่า
เฮ้ยกูมึงอะ
ไม่กูนำหน้าแล้วใครไปนำหน้าต่อเลย
มันมามันมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าวิ่งอ๋อถ้าเกิดว่าเราวิ่งกลับมามันจะ reset เว้ยเอาเร็วเราวิ่งเราวิ่งไปเราวิ่งไป
กูจะไม่วิ่งงั้นสตรีมหน้ากูจะหมดแล้วกูจะวิ่งกลับไม่ได้
เชี่ยกลับก่อนกลับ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 กูจำทางไม่ได้กูจำทางไม่ได้
วิ่งหนี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาเดี๋ยวกูจำให้มา เอ่มทางออกทางไหน
ซ้าย นี่ไม่ใช่ทางออกแล้วเรา
ตรงไปตรงไปขวาขึ้น
ไม่เราไม่ได้จะเอาทางออกเราจะไปเอากุญแจ
อ๋อคี
โอเคซ้ายขึ้นแล้วเป็นซ้ายเอาสองค่อยขึ้น
วิ่งไงไหม <laughs> รออยู่
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเหี้ยแต่ไปหน้าหมดแล้วไม่วิ่งจะวิ่งหน้าตามเหมือนกันเลยเนี่ย
แล้วเราจะหนียังไงอะ ซ้ายเอาสองค่อย
เหี้ย
เฮ้ยไอ้ เชี่ย
เหี้ย
กลับก่อนได้ไหมเนี่ย
มาเล่นทำไม
ตัง
กูโดนไอ้เหี้ย
ตามดูไปแล้ว
เขาวิ่งเข้าข้างหลังกูไอ้เหี้ย
เอาไงซ้ายเอาค่อยๆนะ
ตัง
หนึ่ง สองไป
ไม่อยากเล่นแล้วกูอยากเล่นแล้ว
เออกลัวเหมือนกันอ่ะ
กูอยากเล่นแล้ว วิ่งเดือดไม่เหี้ยแล้ว
วิ่งเหี้ยอะไรแล้วมันมา ซ้ายอันสอง
ทำเรามาข้างหลังมึงไม่ทำ
ซ้ายอันสองแล้วค่อยขึ้น
มันโดนกูได้ไงวะ
เดี๋ยวนะกูลืมทางอีกแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไม่ดีวะ
เชี่ย
กลับก่อนไหม
โอ้ย
กลับมันจะดักเราด้วยไกระวังดักเลย
พวกมันดักแน่เลยวะ
เชี่ยเชี่ย
ไอ้ไปแชงเงื้อได้ปะ มองอะ มันเดินเป็นไทรแลนด์อะ
จริงวะวิ่งไปปะ
โอเคกลับมาแล้ว
ก็วิ่งฝ่าไปเลย
เออ
นี่ขนาดกูเปิดเพลงคอเว้ยเนี่ย
ซ้ายอันสอง
เปิดเพลงนี่ไม่ใช่เพลงหีนะเฮียก็เลยตกใจเลย
กูเนี่ยเพลงคอไอสัตว์
กูปิดเสียงไรสัตว์
เนโดตาเนเนมาตานีกูเพลงโยเนียไม่อยู่
ขึ้นปุ๊บแล้วค่อยซ้าย ซ้ายแล้วก็ลง นี่ไงเจอแล้ว เอ้าเจอศพ
เหี้ย
เอ้ยมาบอกว่าเจอคีย์โอเคเราได้กุญแจมาแล้วเอาแล้วกลับ
กลับไงอะ
ก่อน
ไอ้ตากูกลับมา
ตามกูมา
ไปซ้าย
เราเจอผีแล้วค่อยคุ้น
ไอ้เชี่ยผีป่ะ
กูได้ยินเสียง เอาไงดีวะ
ผีหน้าประตูเลยเชี่ย
เฮ้ยเอาไงดีวะ แป๊บ
ไปดิวะ
ผีมันจะมาห้อง
ไงยังไงวะ
ผีมันจะมาห้องนี้ปะ
มา
ยังไม่มาเมื่อกี้มันเดินกลับเว้ยมันมาห้องนี้มันเดินกลับ
ไม่มาดิ ไม่มาห้องนี้มียานอยู่กูเห็น รอเสียงมันนั้นก่อนไหม ก็ไปทางขวากลับลง
อืม
อีก
นี่กี่เหี้ย
อะไร อย่าวิ่งอย่าวิ่งมึงอย่าทำให้กูใจดิ
ยัง
โอเคเจอทางกลับแล้ว
วิ่งดิวิ่ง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 เลยวิ่งเลย
เราก็จะหาทางออกนะ
วิ่งกลับก่อนโอเคคือเราได้กุญแจกันทั้งสามคนเลยใช่ปะ
ใช่
ไม่
โอเค
ก็ยังไม่ได้
โว้ย